ใครช่วยตอบผมที ว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย จำคุกเจ็ดปี
อืม
อืม
แต่ว่ากัญชากัญชาเสรีเด็กก็สูบได้เด็กก็ขายได้
อืม
ไม่มีอะไรควบคุม ช่วยบอกผมทีว่ามันอะไรคือ logic
อืม
และกฎหมายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสูบแล้วมันตายเลยไหม สูบแล้วมันทำให้คนอื่นข้างๆตายเลยไหม
อืม
มันยังพิสูจไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่แน่นอนมันขัด มันขัดผลประโยชน์ของบริษัทค้าบุหรี่
อืม
อืม
ในทั่วโลกก็เหมือนกันบริษัทค้าบุหรี่เนี่ยคืออย่าลืมนะอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าโคตร ของ ลัทธิทุนนิยม
อืม
ดูไฟเซอร์เห็นไหม ดูไฟเซอร์ตอนนี้มีเรื่องมีราว ว่าไฟเซอร์มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แต่วันนั้นเร่งออกทุกคนดันเต็มที่ แล้วก็ขายระเบิดเถิดเทิง แล้วตอนนี้คิดจะออกโน่นออกนี่ต่ออีก อ่าบุหรี่ ก็สู้กันมาหลายยก พวกเราทางบอกว่ามันอันตรายก็ ห้ามบุหรี่ลดบุหรี่ไปไอ้บุหรี่ก็ยัง fight พอมีคนออก ไอ้ไวเบอร์ไวเนี่ยไอ้ตัวนี้มาก็สู้ต่อ ของไทยเราก็ตกเป็นเหยื่อทันที จำคุกเจ็ดปี จนเป็นที่มาของการเรียกสินบนของตำรวจ ซึ่ง ไอ้ severity of crime เนี่ยมันไม่ได้ deter crime
อืม
นะภาษาภาษาผมเรียนทางนี้มา ไอ้ความรุนแรงของโทษ ไม่ทำให้คนกลัวที่จะไม่ปฏิบัติอาชญากรรม
อือ ๆ
เท่ากับการที่ทำแล้วถูกลงโทษแน่นอน ถึงแม้โทษจะน้อย แต่วันนี้ถ้ามีโทษรุนแรงเนี้ยก็เป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ ขอรับ
อืม
อันนี้คือจุดที่เราเนี่ย คือเราทำอะไรเนี่ย ลักลั่น ไม่มี logic ไม่ดูภาพรวมของ ของของปัญหาด้วยกัน
อืม
แล้วเวลาออกกฎหมายใหม่ไม่ดูว่ากฎหมายเก่าเป็นยังไง กฎหมายที่ต่อเนื่องเป็นยังไง คือเราจะทำอะไรเราเขาเรียกว่าเราเป็นประเทศที่เรียก piecemeal
อืม
ว่าเป็นชั้นเป็นชิ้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 นไม่ไม่เคยคิดองค์รวมเป็นเพราะอะไรเพราะไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีเจ้าภาพ คือความจริงแล้วนายกต้องเป็นเจ้าภาพแทบทุกเรื่อง แล้วรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพเฉพาะสาขา
อืม
แต่วันนี้ความรับผิดชอบเป็นเจ้าภาพเนี่ย มันไม่มี แล้วรู้ก็รู้สิ่งเรื่องปัจจุบันทำแค่ปัจจุบันเราไม่มององค์รวมวันนี้ประเทศเราถึง ศักยภาพการแข่งขันเราจะลดลงไปเรื่อยๆ จะลดลงไปเรื่อยๆเราวันนี้สิ่งที่เราเหลืออยู่ที่ประชาชนที่คนทั่วโลกนิยมเราก็คือ ความมี ไมตรีจิตของคนไทย ในการต้อนรับผู้มาเยือน แล้วก็อาหารการกินของไทย ไอ้นี่ บริการของไทย นี่คือสิ่งที่ ที่หลงเหลือที่ ที่ที่คนอยากมาเที่ยวเมืองไทย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ระบบเป็นอย่างนี้ท่องเที่ยวมาแล้วตบทรัพย์ อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ไหวแล้วก็ปัญหาการ Visa on Arrival มีการทุจริตมีอะไรกันต่อเนื่องอย่างเงี้ย ตลอดเวลา มันต้องไล่แต่ต้นต่อ ก็ย้อนกลับมาที่ การเรียกรับเงินในการ เข้าสู่ตำแหน่ง ของข้าราชการ ดูสิ อธิบดีกรมอะไรสัตว์ป่าอะไรเนี่ย แล้วก็มาถึง คดีตำรวจห้วยขวาง ลากลากเง่ามันมาจากการรับเงินเข้าการเข้าสู่ตำแหน่งนั้นนั้น นะฮะมันมันเป็นเรื่องที่ วันนี้เราต้องยอมรับว่า ยิ่ง ปฏิวัติกี่รอบการเมืองยิ่งเน่าเท่านั้น
อืม
จะเอานักเอาทหารมาปฏิรูปการเมืองมันเป็นไม่ได้หรอก เพราะทหารไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่เรื่องทหารเท่านั้นเอง แต่รู้เรื่องทหารแต่ไม่ได้รู้เรื่องรบนะถ้ารบจริงก็ไม่รู้เหมือนกันมารู้จริงเปล่า นี่วันนี้ผมกำลังคิดว่า วันนี้เราคิดยังไง นักวิชาการตั้งเยอะแยะ ทำไมปฏิรูปการเมืองปฏิรูปทุกอย่างทำไมต้องใช้ทหารมาปฏิรูป ทหารขู่คนก็ได้แป๊บเดียว พอนานสักนิดคนก็รู้ว่าไม่ฉลาด พอไม่ฉลาดก็ไม่มีใครฟัง อันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังไปดูประเทศต่างๆไปเห็นประเทศต่างๆแล้วผมนั่งคิดถึงประเทศไทยแล้ว โอ้ my god เราเสียดายประเทศจริงๆเสียดาย
หงุดหงิดไหม
อืม
อนาคตลูกหลานเรา